รู้เรื่องลงทุนกับกองทุนบัวหลวง
คำถามนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอชมผู้ถามก่อนนะครับว่ามีการวางแผนการเงิน แล้วก็มีการจัดเงินที่ดีมากๆนะครับดียังไงก็คือแบ่งเงินเป็นก้อนๆตามวัตถุประสงค์ รู้กรอบของตัวเองว่าก้อนนี้มีความจำเป็นต้องใช้ในระยะเวลาใกล้ๆไม่สามารถลงทุนความเสี่ยงได้ต้องการความปลอดภัย อะไรที่ไว้ยาวๆได้ก็สามารถรับความเสี่ยงได้ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับและผมอยากให้ผู้ลงทุนทุกคน คนไทยทุกคนเลยครับที่จะวางแผนการเงินของตัวเอง จัดตรงนี้ให้ออกและต้องเข้าใจนะครับว่าข้อจำกัดของเราคืออะไรเงินของเราแต่ละก้อนเนี่ยต้องการใช้เท่าไหร่นะครับกลับมาที่คำถามนะครับก้อนแรกและก้อนที่2เนี่ยในแง่ของการวางแผนการเงินผมสามารถพูดรวมได้ ก็คือเป็นการจัดเงินเพื่อ เป้าหมายระยะสั้นนะครับคือเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยอยู่ภายใน1ปี ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวหรือเอาไปจ่ายเบี้ยต่างๆ ตรงนี้เงินก้อนนี้ไม่ควรนำไปลงทุนในหุ้นนะครับซึ่งผู้ถามก็ตอบโจทย์ตรงนี้อยู่แล้วต้องการความปลอดภัย แต่กองทุนที่แนะนำนะครับก็จะเป็นกองทุนที่มีสภาพคล่องสามารถหมุนเงินออกมาได้ง่าย รวมทั้ง NAV มีความผันผวนต่ำอย่างเช่นกองทุนบัวหลวงธนทวีหรือบัวหลวงตราสารหนี้ภาครัฐนะครับกองทุน2กองนี้ไม่ใช่กองทุนที่จะให้ผลตอบแทนกับผู้ลงทุนสูงๆแต่เป็นกองทุนที่มีโอกาสให้ผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากโดยที่มีสภาพคล่อง NAV มีความผันผวนต่ำย้ำในเรื่องความผันผวนต่ำหมายถึงว่าส่วนใหญ่ NAV จะเป็นขาขึ้นอาจจะวันละนิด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 นะครับอันนี้คือวิธีการบริหารของบลจ.ต่างๆสำหรับกองทุนตลาดเงินหรือว่ากองทุนเพื่อบริหารสภาพคล่องจะเป็นแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นกองทุน2กองนี้เหมาะกับการจัดเงินก้อนแรกคุณจะเลือกกองเดียวแล้วรวมกันก็ได้หรืออาจจะแบ่งกองหนึ่งก้อนหนึ่งก็ได้เพื่อไม่ให้สับสนนะครับถ้าคุณอยากจะทำอย่างนั้นส่วนก้อนที่3อันนี้จะเป็นคำถามง่ายๆก็คือว่าเงินเหลือจะทำยังไงดียังไม่มีเป้าหมาย พอยังไม่มีเป้าหมายเนี่ยต้องย้อนกลับไปถามนะครับว่าคำว่าไม่มีเป้าหมายนั่นน่ะคือเก็บเงินได้ยาวแค่ไหน ถ้าคุณมั่นใจว่ายังไม่มีเป้าหมายและเงินก้อนนี้อยู่ยาวจริงๆการลงทุนในหุ้นคือคำตอบที่ดีนะครับ ยาวแค่ไหนถ้าเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นบางวันบอกว่าซื้อเช้าถือเกินเที่ยง ก็ยาวแล้วอันนี้ไม่ใช่นะครับ กองทุนถ้าเป็นกองทุนหุ้นควรจะ3ปี5ปีหรือ7ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ3ปีเนี่ยผมไม่อยากแนะนำด้วยซ้ำจริงๆควรจะว่ากันที่5ปีขึ้นไปถ้าคุณเก็บได้แบบนี้ใส่ในกองทุนหุ้นทีนี้กองทุนหุ้นแบ่งง่ายๆมี2แบบคือมีปันผลหรือไม่มีปันผลถ้าคุณไม่คิดว่าเงินก้อนนี้จะต้องเอาออกมาใช้หรือว่าอยากจะได้เงินคืนระหว่างทางได้ไว้ยาวๆใส่แบบไม่มีปันผลไปเลยนะครับไม่มีเรื่องของภาษีเงินปันผลด้วยแต่ถ้าสมมุติบอกว่าอยากจะได้กลับคืนมาเผื่อเอาไปใช้เอาไปอะไรยังไงบ้างก็เอาแบบมีปันผลก็ได้นะครับอันที่2จะเลือกลงทุนหรือต่างประเทศหรือในประเทศเพราะเดี๋ยวนี้มีกองทุนหุ้นนะครับที่ไปต่างประเทศเยอะ คำถามของผมก็คือว่าจริงๆคุณเข้าใจหรือเปล่าว่ากองทุนต่างประเทศกองนั้นคือกองอะไรโอกาสของเม็ดเงินคุณคืออะไรอย่างลงทุนในประเทศไทยเราลงทุนในบริษัทต่างๆอย่างบัวแก้วนะครับเราก็จะมีบริษัทอย่างปูนซีเมนต์ไทยที่คุณเห็นอยู่คุณก็จะรู้ว่าธุรกิจปูนซีเมนต์ไทยคืออะไรคุณรู้ว่ารายได้ของปูนซีเมนต์ไทยเป็นแบบไหนคุณอุ่นใจคุณสบายใจนะครับคุณเลือกผ่านกองทุนแบบนี้คุณโอเคพอไปต่างประเทศล่ะคุณจะไปไหนคุณจะไปญี่ปุ่น นะครับเราก็มีบัวหลวงหุ้นญี่ปุ่นคุณจะไปเอเชียเรามีบัวหลวงหุ้นเอเชียแต่คุณต้องเข้าใจว่าทำไมเราไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นมันดีอย่างไหนใช้เวลาศึกษานิดนึงครับไม่ต้องใจร้อนนะครับศึกษาว่าทำไมเอเชียถึงดีเข้าเว็บไซต์ของบลจ.บัวหลวงก็ได้เรามีข้อมูลเหล่านี้ให้อ่านดูคุณใช่รู้สึกว่ามันใช่ไหมคุณพอใจไหมถ้าใช่แนะนำว่าแบ่งเงินบางส่วนไปลงทุนในต่างประเทศในกองทุนเหล่านี้ได้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเราอยู่เมืองไทยเงินหลักของเราควรจะอยู่ในประเทศไทยเป็นหลักอาจจะสักประมาณไม่เกิน 20 หรือ 30% แบ่งไปลงทุนต่างประเทศได้ ลองดูครับเว็บไซต์ของบลจ.บัวหลวง www.bblam.co.th ครับ